สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับแอดมินมังกรอีกแล้วนะครับวันนี้อารมณ์ดีเป็นพิเศษนะครับแดดไม่ร้อนวันนี้จะพามาชมนะครับ Honda 2 ปี 2019 นะครับคันนี้มาในโทนสีขาวมุกนะครับสภาพ สวยและดีมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่โซนด้านหน้ากันก่อนนะครับ ไฟหน้าคู่นะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED นะครับมาพร้อมกับไฟ Daylight นะครับตรงนี้นะครับ ไฟ Daylight LED นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยว ภายในตัวโคมด้วยนะครับ ตัวข้างในโคมนะครับก็จะเป็นพลาสติกลาย Kevlar คาร์บอนนะครับตรงด้านหน้าของไฟนะครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ สวยๆเลยด้านล่างนะครับก็จะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เช่นเดียวกันนะครับแล้วส่วนกระจังหน้า ตรงนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นพลาสติกลายคาร์บอนนะครับแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นโลโก้ของ Mazda มาให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ล้อคันนี้นะครับเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับสีเทาดำนะครับยางโยโกฮาม่านะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นล้อแม็กขนาด 15 นิ้วนะครับ เป็นล้อแม็ก10 ก้านนะครับตรงกลางก็จะมีโลโก้ของ Mazda มาให้นะครับ มาต่อกันที่กระจกมองข้างกระจกมองข้างคันนี้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวปลายกระจกมาให้ด้วยนะครับเป็นไฟ LED นะครับทั้งสองด้านเลย ขึ้นมานะครับจะมีคิ้วกันสาดมาให้นะครับทั้งสองฝั่งเลยทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ สำหรับที่เปิดประตูนะครับทั้งคนขับและข้างคนขับนะครับจะเป็นปุ่ม Smart Keyless มาให้แล้วนะครับเราสามารถ เปิดประตูโดยที่ไม่ต้องปลดล็อกรถก็ได้นะครับอันนี้แอดมินล็อกรถอยู่นะครับ ใช่ไหม กุญแจคนละอันหรือเปล่า
ไม่ใช่สีเทาเหรอ คันนี้แหละ หรือเปล่าคันไหน หรือแบบ
นี่แบตเบิดแล้ว
อีกตัวหนึ่งกดได้ไหม
เอาลูกพี่ เดี๋ยวแป๊บ ตัวนี้แหละ แต่มันกดไม่ได้ เอาใหม่
จ้ะ
พอใส่เลย เอาใหม่ ประตูทั้ง ฝั่งคนขับและด้านข้างคนขับนะครับจะมีปุ่ม Smart Keyless มาให้ด้วยนะครับมาต่อกันที่ด้านหลังนะครับด้านหลังตรงนี้จะเป็น ที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับจะอยู่ด้านซ้ายของตัวรถนะครับแล้วก็ล้อแม็กยังเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ เหมือนกันกับด้านหน้านะครับยางก็เป็นโยโกฮาม่ามาให้แล้วนะครับ มาต่อกันที่ไฟท้ายนะครับไฟท้ายคันนี้จะยาวมาตั้งแต่ด้านข้างนะครับจะมาจนถึง ประตูช่องเก็บของนะครับส่วนไฟท้ายจะเป็นไฟ LED นะครับ มีไฟเบรกไฟถอยไฟเลี้ยวมาให้ในตัว โคมเลยนะครับด้านล่างจะมี ไฟทับทิมนะครับมาให้ทั้งสองฝั่งแล้วก็เซ็นเซอร์นะครับมีมาให้ทั้ง4จุดเลยนะครับสำหรับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ ประตูช่องเก็บของนะครับ ถือว่ากว้างแล้วก็ลึกมากๆนะครับเบาะยังหุ้มพลาสติกมาให้อยู่นะครับสำหรับเบาะคันนี้นะครับ ด้านล่างก็จะมียางอะไหล่เดิมจากโรงงานมาให้นะครับมายางสวยๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับด้านบนก็จะมีไฟส่องสว่างมาให้ด้วยนะครับสำหรับด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี ที่พับเบาะนะครับพับเบาะด้านหลังนะครับ สามารถดึงจาก ประตูช่องเก็บของได้เลยนะครับ แล้วก็มันจะพับเบาะให้เรานั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันต่อนะครับสำหรับประตูฝั่งคนขับนะครับมีอะไรมาให้บ้างนะครับจะมีที่ ลดกระจกทั้ง4บานนะครับแล้วก็มีที่ล็อกกระจกนะครับมีที่ล็อกประตูมีที่ปรับกระจกมองข้างนะครับแยกซ้ายขวามาให้สามารถปรับได้4ทิศทางเลยนะครับแล้วก็ที่เปิดประตูจะเป็นโครเมียมนะครับด้านบนก็จะมีที่ล็อกกระจกมาให้นะครับ โอเคใช้งานได้ปกตินะครับมาที่ด้านใน ด้านขวามือของพวงมาลัยนะครับจะมีช่องแอร์มาให้นะครับมาพร้อมกับระบบ กันล้อลื่นนะครับขณะที่ฝนตกนะครับแล้วก็จะมีปุ่ม i stop มาให้ด้วยนะครับช่องตรงนี้คือช่องอะไรตรงนี้คือช่องไล่ฝ้านะครับขณะที่ ฝ้าขึ้นตรงกระจกของเรานะครับสามารถกดปุ่มแล้วก็จะมีแอร์ออกมา ทางช่องตรงนี้นะครับ สำหรับหน้าปัดคันนี้นะครับจะแยกออกเป็น3ส่วนนะครับส่วนแรกฝั่งซ้ายมือนะครับ จะเป็นเลขไมล์แล้วก็เกียร์ที่เราเข้าอยู่นะครับตรงกลางก็จะเป็นวัดรอบเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีตัวบ่งบอกสถานะของตัวรถนะครับด้านล่างหน้าจอเล็กๆตรงนี้นะครับ จะเป็นความเร็วของตัวรถนะครับ แล้วก็ด้านขวามือนะครับจะบอกปริมาณน้ำมันนะครับแล้วก็อุณหภูมิภายนอกของตัวรถนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์แสดงสถานะของตัวรถนะครับโซนด้านล่างนะครับก็จะมีเบาะมาให้ตรงนี้นะครับ คันนี้นะครับเป็นปุ่ม Engine Start นะครับ หรือว่าปุ่ม Push Start นะครับสามารถสตาร์ทรถโดยไม่ต้องเสียบกุญแจนะครับคันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับ สำหรับพวงมาลัยคันนี้นะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับจับ ทำไมสำหรับคันนี้นะครับเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับจับได้ถนัดมือมากๆนะครับแล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะครับสามารถสั่งการด้วยเสียงนะครับเพิ่มเสียงลดเสียง เลือกปุ่มเมนูต่างๆนะครับผ่านทางพวงมาลัยได้เลยนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับจะมีปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับขณะที่เราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเรานะครับด้านขวามือคือ ปุ่ม Cruise Control นะครับปุ่ม Cruise Control คืออะไรปุ่ม Cruise Control คือ ปุ่มที่สามารถล็อกความเร็วของตัวรถได้นะครับขณะที่เราขับรถ เดินทางไกลต่างจังหวัดนะครับเราขี้เกียจ เหยียบคันเร่งนะครับสามารถล็อกความเร็วของตัวรถได้เลยนะครับด้านหลังพวงมาลัยนะครับธรรมดาเลยไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวไฟรถนะครับ สามารถเปิดได้ปกตินะครับซ้ายมือก็จะเป็น ที่ปัดน้ำฝนนะครับ สามารถปรับช้าปรับเร็วได้เลยนะครับ สำหรับแอร์นะครับแอร์ฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นวงกลมเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีแอร์ซ่อนอยู่ตรงคอนโซลตรงกลางด้วยนะครับจะทำให้กลมกลืนไปกับคอนโซลด้านหน้าของตัวรถนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับสามารถเปิดใช้งานได้ปกตินะครับตรงนี้ก็จะเป็นเส้นโครเมียมนะครับยาวไปจน สุด ถึงแอร์อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นหน้าจอ touch screen นะครับอันนี้แอดมินยังไม่ได้เปิดให้ดูนะครับเพราะว่ารถแบตไม่พอนะครับ <laughs> โอเคมาต่อคันที่ระบบแอร์คันนี้นะครับเป็นแอร์แบบอัตโนมัตินะครับ มีเขียนคำว่า auto มาให้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับสามารถปรับเป็นอัตโนมัตินะครับแอร์ก็จะปรับความเย็นความแรงของแอร์ให้เราแบบอัตโนมัติได้เลยนะครับ ด้านล่างก็จะมี ช่องใส่แผ่นซีดีนะครับสามารถเล่นแผ่นซีดีได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ USB AUX นะครับ แล้วก็จะมี ช่องชาร์จไฟนะครับตรงนี้มาให้นะครับคันนี้สามารถเสียบ SD card ได้ด้วยนะครับจะมีช่องเสียบเล็กๆตรงนี้นะครับ โอเค มาต่อกันที่ระบบเกียร์คันนี้เป็นระบบเกียร์ ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้4 speed นะครับแล้วก็ด้านขวามือจะมี สัญลักษณ์บอกเกียร์นะครับมาให้นะครับว่าเกียร์ไหนเข้าตรงไหนนะครับคันนี้ปรับเป็นโหมดสปอร์ตได้ด้วยนะครับ เวลาปรับโหมดสปอร์ตนะครับมันก็จะขึ้นตรงหน้าจอแสดงผลตรงหน้าปัดด้วยนะครับ เห็นไหมครับ โอเคพี่ถือ โฟกัสสิ โอเคนะครับถ้าเราปรับโหมดสปอร์ตแล้วนะครับมันก็จะขึ้นแสดงผลตรงนี้นะครับเวลาเราปิดนะครับมันก็จะหายไปนะครับ โอเคมาต่อกันที่ตรงนี้นะครับตรงนี้คือ ที่ ควบคุมนะครับหน้าจอของตรงนี้นะครับสามารถ หมุนแล้วก็ปรับเลือกเมนูภายในปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับปุ่ม volume นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับปุ่ม home ต่างๆนะครับมีมาให้นะครับ คันนี้นะครับยังเป็นเบรกมือแบบธรรมดาอยู่นะครับยังเป็นเบรกมือแบบดึงนะครับมาพร้อมกับ ช่องเก็บแก้วน้ำ2ช่องนะครับแล้วก็มีที่วางของมาให้ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดมินนะครับจะพามาชมเบาะของตัวรถคันนี้กันนะครับ สำหรับเบาะรถคันนี้นะครับเป็นเบาะผ้านะครับตรงกลางนะครับก็จะเป็น ผ้าสีดำสลับกับสีขาวนะครับเป็นลายจุดๆแบบนี้นะครับ ถือว่าออกแบบมาได้สวยงามนะครับด้านหลังนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะครับ แล้วก็เบาะนะครับตัวเบาะนะครับยังหุ้มพลาสติกมาอยู่เลยนะครับ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะครับ เบาะด้านหลังนะครับก็จะออกแบบมาให้เหมือนกับด้านหน้านะครับแต่มีที่พักศีรษะมาให้ถึง3ที่เลยนะครับสำหรับด้านบนนะครับที่พักศีรษะ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ สามารถผู้ใหญ่นะครับสามารถนั่งได้ประมาณ 2-3 คนกันเลยนะครับเดี๋ยว เราไปชมเครื่องยนต์คันนี้กันต่อนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ของคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.3 ลิตรนะครับหรือว่า 1,299 ซีซีนั่นเองนะครับคันนี้น็อตไม่เคยขยับนะครับน็อตเดิมจากโรงงานนะครับยังมีรอย mark นะครับ ที่เข้าเช็ค สภาพในศูนย์นะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับรอยแต้มรอย mark นะครับยังชัดเจนอยู่นะครับ โอเคถือว่าสภาพดีมากๆนะครับสำหรับตัวเครื่องนะครับสำหรับของเหลวนะครับทางบริษัทเรานะครับเปลี่ยนให้ฟรีนะครับทุกจุดนะครับแล้วก็รับประกันตัวเครื่องยาวนาน 1 ปีนะครับทั้งตัวเครื่องแล้วก็เกียร์ของคันนี้นะครับมีบริการ service นะครับตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ MAZDA 2 ปี 2019 คันนี้นะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถเข้ามาชมตัวรถได้ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครเลยนะครับมีป้ายเขียวๆใหญ่ๆตรงนี้นะครับหน้าบริษัทเป็นจุดสังเกตของเรานั่นเองนะครับ รถของเรานะครับไม่แท้ทุกคันไม่มีกอไม้นะครับรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาต้องประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครของเรานะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ